กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายครับผมอยู่กับคุณเทพไทยเสนพงศ์เอาละ2ช่วงที่ผ่านไปเราคุยกันถึงเรื่องการทำงานของฝ่ายต้องบอกว่าฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายบ้านเมืองไปแล้ว
ครับ
แต่คุณเทพไทยครับถึงวินาทีนี้ประชาชนช้ำใจมากกว่าเดิมอีก
ทำไมอะฮะ
มันก็จะมีบางคนบางกลุ่มออกมาพูดอ่ะอย่างเช่นตอนนี้ยังคงไปแจกของไม่ได้ไม่ควรเดี๋ยวจะผิดกฎหมายเลือกตั้ง180วันหรืออย่างล่าสุดนี้คุณไอติมเนี่ยผมพูดเลยคุณเทพไทยรู้จักไหมออกมาแนะเลยว่าให้ต่างชาติเข้ามาช่วยเหลือสถานการณ์น้ำท่วมก็ได้ หรือล่าสุดอีกล่าสุดบอกว่า เราจะต้องรีบแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่ในวาระของการแก้รัฐธรรมนูญให้เสร็จสิ้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปช่วยน้ำท่วม จำพวกนี้คุณเทพไทยอยู่ไปก็รกโลกไหม ถามตรงๆอยู่ไปก็รกโลกไหมไม่ได้หมายความว่าคุณไอติมหรืออะไรนะจำพวกแบบประเภทแบบเอ๊ะความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ไปก็รกโลกไหม
คือเอาเงี้ยคนมันหลากหลายคุณต้น ในโลกนี้มันหลากหลาย แล้วคนมันก็คิด หลายแบบ คือนักการเมืองก็เหมือนกันมันก็คิดคนละแบบกันนะ ในสภามันหลากหลายเพราะไอ้พวกไอติมพวกนี้นะ มันก็คิดคือผมก็ยังแปลกใจว่าไอติมเนี่ยมันคิดแต่เรื่อง รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นหลักเลยนะ แสดงว่ามันมุ่งมั่นเรื่องรัฐธรรมนูญมาก อันนี้ก็พูดถึงว่าผมไม่ได้วิจารณ์อะไรเขามากนะ
เราแต่หมายความว่า
แต่ว่าเราก็โอเคเข้าใจว่าโอเคเอาคิดอย่างเงี้ยเอาคุณก็คิดเนี่ยแต่ว่าก็คุณก็ควรจะดู
ไอ้ความคิดแบบนี้
เขาเรียกตาม้าตาเรือ
บริบทหน่อยไหม
ว่าคุณอย่าสุดขั้วเกินไปคือดูว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเขาทำอะไร แล้วก็คุณก็อาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องแทงสวนมาก็ได้มาพูดก็ได้อย่างเช่นอ่ะเขากำลังช่วย เรื่อง น้ำท่วมเงี้ย คุณก็ไม่ต้องมาบอกว่าเดี๋ยวน้ำท่วมก็ไม่ต้องช่วยเดี๋ยวเอารัฐธรรมนูญก่อนเลยคือคุณถ้าคุณจะแก้รัฐธรรมนูญคุณก็อยู่เฉยๆคุณก็ไปทำของคุณไม่เห็นเป็นไร แล้วมันทำไมคุณต้องประกาศให้คนเขาด่าใช่ไหมล่ะ
อ๋อ มีคนแชร์กันอย่างเงี้ย
ฮะ
นอกจากแทงสวนเงี้ยยังแทงเหยียบย่ำด้วยอย่างเงี้ยสมมุตินะมีแบบประเภทสสจังหวัดตัวเองน้ำท่วมอยู่แต่มันขออาศัยรถขึ้นมาเพื่อจะมาขอประชุมแก้รัฐธรรมนูญอย่างเงี้ย เนี่ย เอางี้ผมถามจริงๆนะ คุณผู้ชมผมก็อึดอัดนะ ฝั่งรัฐบาลนะผมก็ปล่อยให้คุณเทพไทยวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้ว 2-3 เบรกฝั่งนี้ผมก็ขอวิพากษ์วิจารณ์บ้าง
วิจารณ์นี่ผมไม่ได้เป็นไรผม
คุณเทพไทยเป็นสสกี่สมัย
สี่
ลงพื้นที่อ่ะอย่างน้อยก็20 ปีถูกไหม
ใช่20
มาจากการเลือกตั้งของคนรวมๆอ่ะ4 ครั้งอ่ะ 2-3 แสนเสียงถูกไหม
เอาก็แน่นอนละ
อ่ะผมถามแบบหยาบตรงที่สุดเลยนะเวลาคุณลงพื้นที่มีชาวบ้านเดินมาไหมเทพไทย ไปแก้รัฐธรรมนูญหน่อยรัฐธรรมนูญมันหนักหัวพ่อหัวแม่รีบไปแก้หน่อยมันเป็นปัญหากับชีวิตมีไหมมีสักคนมาพูดงี้ไหม เอาชาวบ้านนะ
ไม่มีมันไม่มีคืออาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นก็ อาจจะไม่มีก็ได้คือไม่มีเรื่องรัฐธรรมนูญ ยุคผมเนี่ยมันไม่มีเรื่องรัฐธรรมนูญ
มันมีทุกยุค
มันยุคไม่มันยุคผมเนี่ยมันโฟกัสไปที่ทักษิณ
อืม
มันให้สู้ระบอบทักษิณไปล้มระบอบทักษิณให้ได้
อืม
ทักษิณประกาศบอกว่าถ้าหากคุณไม่เลือกพรรคไทยรักไทยกูไม่พัฒนาเนี่ยนะคนเขตผมมันก็บอกกูไม่เลือก
อืม
ไม่พัฒนาก็ไม่เป็นไรเราจะอยู่กันอย่างนี้คือตอนนั้นเนี่ยกระแส
อ่า
เรื่องทักษิณเนี่ยมันแรง
อ่า
มันแรงเพราะเรื่องรัฐธรรมนูญมันจะไม่มีอันนี้ก็แล้วแต่บริบทในตอนนั้นนะ
อ่าอ่ะถ้าอย่างนั้นถามใหม่ก็ได้อ่ะ ต่อให้ตอนนั้นกระแสไม่แรงตอนเนี้ยคุณเนี่ยเป็นอดีตสสอ่ะ
ครับ
ชาวบ้านน่ะเคยปรับทุกข์กับคุณไหมคุณยังต้องฟังชาวบ้านเทพไทยช่วยบอกให้นักการเมืองแก้รัฐธรรมนูญหน่อยมีไหม เอาชาวบ้านนะ
ก็คือชาวบ้านเขาไม่ได้คิดหรอกเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเว้นแต่เอางี้ล่ะ เว้นแต่คนที่ประเภทสนใจการเมืองนะการเมืองจ๋า มันจะมีคอการเมืองไงแต่ว่าชาวบ้านทั่วไปเนี่ยก็เขาไม่ได้สนใจหรอก
อืม
ว่าจะแก้รัฐธรรมนูญยังไงก็เรื่องของสภาเรื่องของพวกคุณ
อืม
แก้เสร็จคุณจะมาถามประชามติก็เดี๋ยวเราไปลงให้
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ประเภทนั่งสภากาแฟก็วิจารณ์อยากจะอันนี้เขาเรียกว่าพวกคอการเมือง อันก็มีบ้างแหละ
อืม
คราวนี้แล้วแต่คุณจะเอาใจกลุ่มไหนล่ะ
อืม
อย่างถ้าคุณเอาใจชาวบ้านก็เป็นเสียงส่วนใหญ่คุณก็ไม่ต้องไปพูดเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญไง แต่ว่าถ้าคุณจะเอาใจคอการเมืองคุณนั่งแต่ร้านน้ำชาฟังแต่พวกนี้วิจารณ์การเมืองคุณก็เอาใจเขา
อืม
ก็แล้วแต่นานาจิตตังนักการเมืองคุณจะมันหลากหลาย
อืม
มันมีตั้งแต่นักการเมืองเพี้ยนก็มี นักการเมืองเพี้ยนก็มีนักการเมืองที่เข้าท่าก็มีนักมันสารพัดนะ
ส่วนใหญ่นักการเมืองเพี้ยนผมจะเห็นวันรับสมัครอะวันรับสมัครอะจะเห็น
มันมีครบคุณเชื่อผมนะว่านักการเมืองบางคนนั่งดูผมอยู่ในสภาเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นสสได้ยังไงวะ เราคิดว่ามันเป็นสสได้ไงเวลามันนั่งอภิปรายเลยมันเป็นได้อย่างเงี้ย แต่คนเลือกมันมาอีกอ่ะ แสดงว่าอะไรแสดงว่ามันต้องมีดีอะไรสักอย่างอ่ะถึงคนจะเลือก
เออ
แต่ว่าไม่รู้ดีด้านไหนเราอาจจะหาไม่เจอไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
นักการเมืองคุณก็ต้องยอมรับว่ามันหลากหลาย
เออ
มันร้อยพ่อพันแม่ในสภาเนี่ย
ครับ
ก็ต้องทำใจเอาต้องทำใจในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยต้องทำใจ
นี่ คุณนี่ ค่อนข้างที่จะถนอมน้ำใจมากเลยนะสองเบรกแรกนี่วิจารณ์คุณอนุทินสกระจุยกระจาย
ไม่ ผมเนี่ยเห็นใจนักการเมืองจริงๆคือผมเข้าใจไงคือถ้าผมไปบอกไอ้คุณปีคุณนี่เดี๋ยวปัญหาว่าผม
อืม
ผูกขาดความคิดผมเข้าใจคุณอยากจะเสนออะไรคุณเสนอ และมันการตัดสินใจมันอยู่ที่ประชาชน
ฮะ
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญก็เหมือนกันผมไม่ได้สนใจเลยเรื่องแก้รัฐธรรมนูญผมไม่ได้แสดงความเห็นอะไรเลยนะ เพราะอะไรผมรู้ไงว่ามึงแก้ยังไงก็แล้วแต่แหละสุดท้ายมันก็ต้องไปลงประชามติ
อืม
แล้วผมก็ไปคว่ำในตอนประชามติถ้าว่าผมไม่เห็นด้วย
อ่า
ผมก็ไม่สนคุณจะแก้ไงคุณแก้ไปเลยผมไม่ได้สน
ฮะ
แต่ประเภทที่ว่าแก้แล้วไม่มีประชามติเนี่ยผมไม่เอาแต่ว่าถ้าแก้แล้วมีประชามติมาเดี๋ยวผมจะไปรณรงค์คว่ำให้
อืม อ่าอ่า แต่ว่าการแสดงออกของนักการเมืองเนี่ยถ้าเราคุยกันมา 2-3 เบรกแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ต้องทบทวนใหม่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเลยก็ตามใช่ไหมทุกวันนี้มันออกมาทางประหลาดประหลาดกันเยอะนะคุณเทพไทย
ครับ ไม่เป็นไรเนี่ย ไม่กี่เดือนเขาจะเลือกตั้งแล้วคุณบอกชาวบ้านเลย นักการเมืองประเภทที่คุณไม่ต้องการคุณก็ไม่ต้องเลือก
ตรงที่สุดคือถ้าเราเห็นประหลาดประหลาดเราเขี่ยทิ้งไปเลย
ถ้าเราไม่ชอบแนวนี้ไม่ต้องเลือก
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมอันนี้ผมจุดยืนผมชัดเจนเลยไอ้พวกซื้อเสียงเนี่ยอย่าเลือกคุณเชื่อผม
อืม อืม
ซื้อเสียงนี่มันมาถอนทุนไม่มีใครซื้อเสียง80 ล้านแล้วมารับเงินเดือนเดือนละแสน แล้วปีหนึ่ง4 ปีสมัยหนึ่ง4-5 ล้านแล้วลงทุนไป80 ล้านเนี่ยมันจะลงทุนไปหาพระแสงของเฮาอะไรของมันล่ะเพราะฉะนั้นมันต้องเข้ามาถอนทุนมันไม่ถอนทุนเองมันให้พรรคมันถอนทุน
อืม
ไอ้พรรคมันโกงเพราะฉะนั้นอย่าไปเลือก
อืม
ผมรณรงค์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่เลือกพวกนักการเมืองซื้อเสียง
เพราะถ้าคุณเลือกแบบนี้เข้าไปเนี่ยเวลาที่เขามีประชุมเวลาที่เขาจะหาทางแก้ปัญหาอะไรในพื้นที่ให้กับพวกคุณเขาจะไม่ค่อยสนใจเขาจะสนใจแต่เรื่องผลประโยชน์ของเขาก่อนถูกไหมคุณเทพไทย
อ๋อก็แน่นอนมันสนใจอะไรคือ มันขาดค่าไปแล้วตั้งแต่คุณเข้าคูหาเลือกตั้ง
อืม
คุณรับใบม่วงไป3 ใบคุณรับใบเทาไปใบ2 ใบมันขาดค่าแล้วไง
เวลาคุณไปบอกอะไรเขาว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยเขาบอกก็กูจ่ายหลังมึงไปแล้วไงมึงจะให้กูช่วยอะไรอีก
ก็อยู่ที่เขา มันอยู่ที่เขาอยู่ที่น้ำใจเขาก็จะช่วยไม่ช่วยเป็นเรื่องของเขาคุณบังคับไม่ได้แต่ถ้าหากว่าได้มาโดย
อ่า อ่า
ศรัทธาของประชาชนประชาชนเลือกเนี่ยทำอะไรต้องคิดต้องแคร์ความรู้สึกของประชาชน
อืม ฮะ ฮะ
และประชาชนเดือดร้อนอะไรต้องเดือดร้อนแทนเพราะเราได้มาด้วยศรัทธาด้วยฟรีๆด้วยเสียงสวรรค์ไง
อ่า ด้วยเสียงของประชาชน นะครับเอาละครับทั้งหมดนี้เป็นสถานการณ์ของภาคใต้ที่กำลังสะท้อนออกมาในทุกมิติคุณผู้ชมอยากได้แบบไหนคุณเทพไทยบอกแล้วก็ให้บอกเขาไปในวันเลือกตั้งสำหรับวันนี้เรื่องนี้ต้องเคลียร์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับแขกรับเชิญแบบนี้ทาง Top News 77 แห่งนี้วันนี้ผมและคุณเทพไทยเสนพงศ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ